เส้นทางสีแดงเช้าวัน ที่สิบ สองกุมภาพันธ์วันสุดท้ายของกิจกรรมที่ เชียงใหม่ซึ่งพวกเรา ตั้งใจที่จะนำป้ายที่มีคำขวัญของโครงการไปผูกไว้ที่หน้าบ้านคุณทักษิณชินวัตรในเวลาประมาณเที่ยงตรง ขณะนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าที่พวกเราปั่นจักรยานออกจากที่พักเมื่อคืนซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำในมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะแล้วก็ เช้านี้เนี่ยพวกเราปั่นจักรยานด้วยความ สนุกสนานนะฮะแล้วก็มีความสุขหลังจากที่ ทราบว่าพวกเราได้เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางและได้ปั่นจักรยาน มาจนถึงเช้านี้เนี่ยเป็นระยะทางไม่ต่ำกว่า สองพันสี่ร้อย กิโลนะครับเหลือระยะทางอีกสั้นๆไม่เกิน สามสิบ กิโลพวกเราก็จะถึงเป้าหมายคือที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศการปั่นจักรยานของพวกเราจะเห็นได้ว่าเส้นทาง เต็มไปด้วยต้นไม้ นะครับแล้วก็ถนนที่ เราปั่นจักรยานอยู่เนี่ยก็ร่มรื่นเหลือเกินนะ เมื่อคืนพวกเรานอนหลับกันอย่าง มีความสุขนะฮะอากาศก็ไม่หนาวจนเกินไปแล้วก็พวกเราเข้านอนกันตั้งแต่สองทุ่มนะฮะแล้วก็ตื่นมาในเวลาประมาณ หกโมงครึ่งนะครับพวกเราได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอสมกับการที่ได้ตรากตรำมานานกว่า ยี่สิบหกวันนะฮะ ในเช้าวันนี้พวกเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการเดินทางกลับเนื่องจากว่า บางสมาชิกบางส่วนของโครงการเนี่ยต้องการที่จะเดินทางกลับก่อนในวันนี้เพื่อที่จะ ให้ไปจัดการชุมนุม ที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งพวกเราอาจจะ ไป ประชุมกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจใน เที่ยงวันของวันนี้แล้วนะฮะเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงกำหนดการเดินทางกลับกรุงเทพต่อไป ถึงแม้ว่าโครงการเส้นทางสีแดงราชประสงค์เชียงรายในครั้งนี้เนี่ย จะ มีอุปสรรคอยู่บ้างในเรื่องของ การเข้าร่วมกิจกรรม ของพี่น้องในแต่ละจังหวัดเนื่องจากว่า บางส่วนอาจจะได้รับคำสั่ง จากส่วนกลางนะฮะไม่ให้เข้ามาร่วมกิจกรรมเนื่องจากว่าอาจจะเกิด ความคลางแคลงใจ ในกลุ่มของพวกเราที่ได้ขึ้นเวทีคนไทยหัวใจรักชาติในวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาแต่ผมเชื่อว่าหลังจากที่พวกเรากลับถึงกรุงเทพแล้วเนี่ยก็คงจะได้มีโอกาสที่จะทำการชี้แจงให้กับพี่น้องเสื้อแดง ทั่วประเทศได้รับทราบว่า พวกเราทำไปเพื่ออะไรแล้วก็มีจุดประสงค์อะไรและพวกเราไม่มีความหนักใจที่จะ ชี้แจง เหตุผลดังกล่าวนะครับ อย่างไรก็ตามเส้นทางสีแดงหลังจากที่จบโครงการนี้แล้วเนี่ยก็ อาจจะ ต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งในการพักผ่อนร่างกายนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ถึงจะมีกิจกรรมอื่นๆตามมาซึ่ง พวกเรามีความ ตั้งใจที่จะจัดกิจกรรม เส้นทางสีแดงต่อนะฮะ โดยที่วัตถุประสงค์ของกิจกรรมก็ยังเหมือนเช่นเดิมก็คือว่าเพื่อเป็นการเยี่ยมเยียน พบปะให้กำลังใจพี่น้องเสื้อแดงแล้วก็เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมซึ่งไม่ว่า จะเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคเกิด เหตุการณ์ใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนานานะฮะซึ่งเท่าที่ผมได้รับทราบมาเนี่ยมีค่อนข้างเยอะแล้วก็ ขอเรียนชี้แจงสั้นๆในคลิปนี้ว่าแต่ละ แต่ละเรื่องเนี่ยก็ไม่มีมูลความจริงทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราเป็น เสื้อเหลืองบ้างเป็นเสื้อสีน้ำเงินบ้างเป็น สันติอโศกบ้างนะฮะเคยไปชูป้ายไล่คุณสมัครบ้างมีความไม่โปร่งใสในเรื่องของการบริจาคอะไรต่างๆบ้าง สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่คนที่ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมเนี่ยจะต้อง พบเจอนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ารักที่จะทำกิจกรรมแล้วก็รักที่จะ อุทิศตัวเองเพื่ออุดมการณ์ของคนเสื้อแดงก็ต้องไม่ ท้อถอยแล้วก็ไม่ย่อท้อนะฮะอุปสรรคมีไว้แก้ไข แล้วก็คำใส่ร้ายป้ายสีต่างๆ ก็ คงจะ เป็นเหมือนกับ ลมที่ พัดผ่านหูของพวกเราไปนะฮะปล่อยให้มันผ่านไปนะฮะไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเวลาไป ตอบโต้นะฮะ ก็ ขณะนี้การปั่นก็ยากลำบากขึ้นนิดนึงเนื่องจากว่า ระยะทางเนี่ย เป็นเนิน สูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็คงจะต้องขอจบการถ่ายคลิปนี้ไว้ก่อนขอบคุณครับ